สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ TG Society นะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Samsung Galaxy J6 นะคะ น้องใหม่จากซีรีส์ J จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวเครื่องกันเลยนะคะสำหรับ Samsung Galaxy A6 นะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ มีอัตราส่วนที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Samsung เลยก็คือ 18.5 ต่อ 9 นั่นเองนะคะ หรือเรียกว่า Infinity Display นั่นเองค่ะ ขนาดหน้าจอตามแนวทะแยงนะคะ ก็มีขนาด 5.6 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยเป็นแบบ Super AMOLED เลยนะคะ หน้าจอมีความละเอียดอยู่ที่ HD Plus นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นรูปแบบของหน้าจอนะคะ โดยที่ส่วนบนนะคะก็จะมีกล้องหน้าค่ะ ลำโพงสนทนา เซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็ LED flash ค่ะ ส่วนด้านท้ายเครื่องก็เป็นเรียบๆอย่างนี้เลยนะคะ มาต่อกันในเรื่องของฝาหลังเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีกล้องหลัง 1 ตัวนะคะ แล้วก็มี ปุ่มสแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะคะ แล้วก็ LED flash ค่ะ ก็มีโลโก้ของ Samsung อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีปุ่ม power นะคะ แล้วก็ลำโพงนี่ อันนี้ก็เป็น ความแตกต่างของ Samsung เลยนะคะ ที่เขานำลำโพงมาไว้ ด้านข้างของตัวเครื่องนั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราถือจับในแนวนอนก็จะไม่ไปบังลำโพงถ้ามันอยู่ท้ายเครื่องแบบนี้นั่นเองค่ะ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็มี ถาดสล็อตถึง 2 ถาดเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างของ Samsung อีกเช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ถาดแรกเนี่ยก็ใส่ซิม1เพียวๆเลยอย่างนี้ แล้วก็ที่มีอีก1ถาดนะคะ เป็นการเพิ่มซิม2และ Micro SD card ได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะทำให้เวลาเราจะใส่ซิม2เพิ่มเติม หรือ Micro SD card เพิ่มเติมเนี่ยไม่ไปรบกวนการทำงานของซิม1นั่นเองนะคะ บางทีเราอาจจะติดสายอยู่หรือกำลังใช้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตอยู่นะคะ เราจะได้ไม่ต้องถอดซิม1ออกมาด้วยนั่นเองค่ะ ด้านท้ายของตัวเครื่องนะคะ ก็มี ช่องเสียบชาร์จนะคะ เป็นแบบ Micro USB นะคะ ไมโครโฟนสนทนา 1 ตัวนะคะ แล้วก็รูเสียบหูฟัง 3.5 อีก 1 รูนั่นเองนะคะ ด้านบนก็ไม่มีอะไร โอเคนะคะสำหรับ การปลดล็อกตัวเครื่องนะคะ ก็ทำได้ 3 รูปแบบนะคะ นั่นก็คือการปลดล็อกด้วยพินนะคะ ปลดล็อกด้วยการสแกนลายนิ้วมือจากด้านหลังนะคะ แล้วก็การปลดล็อกด้วยใบหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมประสิทธิภาพในการปลดล็อกตัวเครื่องกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ไปที่การตั้งค่า มาที่ Biometric and Security นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสแกนลายนิ้วมือกันก่อนเลยนะคะ ก็ใส่พินไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เริ่มเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ การสแกนลายนิ้วมือ ต่อมานะคะเป็นการสแกนใบหน้านั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามา ชมประสิทธิภาพกันเลยนะคะ ว่าเขาจะสแกนได้เร็วขนาดไหนนะคะ มาเริ่มกันที่ลายนิ้วมือเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวแตะไปที่ด้านหลังนะคะ นี่ ก็ถือว่าเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาสแกนใบหน้ากันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เปิดขึ้นมา นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสแกนใบหน้าในที่มืดกันเลยนะคะ ขออนุญาตปิดไฟนะคะโอเค ตอนนี้ห้องก็ มืดพอสมควรนะคะ โอเค ก็ถือว่าทำได้นะคะในที่มืด ส่วนสเปคภายในของ Samsung Galaxy J6 นะคะ จะเป็นยังไงไปพบกับพี่ทีได้เลยในช่วง TG Tech ค่ะ
ขอบคุณน้องนิวมากนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะมาพบกับทีครั้งหนึ่งในช่วงของ TG Tech นั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับผมทีก็อยู่กับเจ้า Samsung Galaxy J6 นะครับผมน้องเล็กจาก Samsung Galaxy นั่นเองนะครับผมมาว่ากันถึงในส่วนของตัวสเปคกันเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับใช้เป็น CPU นะครับผม Exynos นะครับ7870 แบบ Octa Core นะครับผมซึ่งตัวกราฟิกนะฮะใช้เป็น Mali T830 MP1 นั่นเองนะครับส่วนตัวแรมนะครับผมให้มาอยู่ที่3 กิกนะครับส่วนตัว ROM นะฮะให้มาอยู่ที่ 32 กิกเลยทีเดียวนะครับผมกล้องหลังนะครับให้ความละเอียดมาที่ 13 ล้านพิกเซลนะฮะกล้องหน้า ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับผมและนอกจากนี้นะครับยังมีแบตเตอรี่ให้มามากสูงสุดถึง 3,000 มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับ Android นะครับผม 8.0 นั่นเองนะครับผม แต่ที่สำคัญนะฮะตัวนี้นะครับเขารองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยนะฮะเขาเรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพนะฮะการฟังระบบเสียงแบบ Dolby Atmos กันเลยดีกว่านะครับผม และนี่นะครับเป็นการทดสอบนะครับผมระบบเสียงแบบ Dolby Atmos นั่นเองนะครับผม คอภาพยนตร์คงทราบกันดีนะฮะในส่วนของระบบเสียงนี้นะฮะ เสียงคมชัดมากนะครับผม แยกฝนเป็นฝนนะฮะ นะครับผมและนี่นะฮะก็เป็นการทดสอบนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับลำโพงที่เป็นระบบแบบ Dolby Atmos นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาลองดูทดสอบประสิทธิภาพในเรื่องของเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมส่วนของ Samsung Galaxy J6 นะฮะเขาจะมีเกมในส่วนของโหมดนะฮะเกม Launcher ไว้ให้ด้วยนะครับก็เวลาเล่นเกมนะฮะสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้ในเรื่องของการปิดแจ้งเตือนนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ save power นะครับผมหรือว่า save แบตเตอรี่ในการใช้งานเกมด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองไปทดสอบเกมก่อนนะครับ นะครับผมก่อนเข้าสู่เกมนะครับผมเดี๋ยวแนะนำในเรื่องของตัวโหมดนะฮะเกม Launcher ก่อนนะครับเพียงแค่ปัดนะฮะนิ้วจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับจะมีปุ่มเมนูขึ้นมาให้เลือกนะครับผมก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดแจ้งเตือนนะครับผมการบันทึกหน้าจอขณะเล่นเกมนะครับผม หรือว่าจะเล่นเกมแบบ Full Screen ก็ได้ เดี๋ยวเราทดสอบในเรื่องของการใช้งานเกมดูนะฮะว่าจะลื่นไหลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวสัมผัสนะครับจากการทัชหน้าจอนะครับผมก็ลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับ นี่ จะสังเกตนะครับผมก็ สามารถทัชได้นะครับไม่มีสะดุดหรือติดนะครับ และนี่นะครับผมก็คือประสิทธิภาพนะครับในการใช้งานนะครับของเจ้า Samsung Galaxy J6 นั่นเองนะครับผมส่วนเรื่องกล้องจะทำได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวไปพบกับน้องดิวกันเลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ทีมาต่อกันในเรื่องของกล้องกันเลยนะคะสำหรับ Samsung Galaxy J6 นะคะ กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะคะ โดยที่มีรูรับแสง f 1.9 นั่นเองนะคะ ที่นิวถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นโหมด auto ของกล้องหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสัญลักษณ์แต่ละอย่างที่อยู่ในโหมดกล้องกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยรูปฟันเฟืองนะคะ ก็เป็นการตั้งค่าภาพถ่ายนั่นเองนะคะ ตอนนี้นิวก็ถ่ายอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็อัตราส่วนแบบ 4:3 นั่นเองค่ะ แล้วก็ปุ่มถัดมานะคะ เป็นการ ปรับไซส์ของภาพ อีกหนึ่งไซส์นั่นเองนะคะ โดยที่เขาจะสลับมาให้เป็นไซส์ 18.5:9 เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เขาจะลดความละเอียดลงมาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะ นี่ ก็เป็นได้ภาพอีกหนึ่งไซส์นั่นเองนะคะ หรือเราจะ กลับมาเป็น 13 ล้านพิกเซล แล้วก็อัตราส่วน 4:3 ได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นการเปิดแฟลชนะคะของกล้องหลังค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะเป็นการใส่เอฟเฟกต์สีต่างๆลงไปนะคะ โดยที่เขาจะมีเอฟเฟกต์สำหรับการถ่ายภาพวิวนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นถ่ายภาพบุคคลก็จะเป็น อีกหนึ่งเอฟเฟกต์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะด้านบนนะคะมีโหมดเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับกล้องหลังนะคะ มีทั้งโหมด auto นะคะ โหมด beauty ก็คือเราถ่ายกล้องหลังให้เพื่อนนะคะ ก็สามารถใช้เป็นโหมด beauty ได้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้ถึง 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือปรับ skin นะคะ ก็คือ เลือก โทนสีผิวให้เพื่อนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ความ smooth ของสีผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ ใบหน้านะคะก็คือการปรับโครงหน้าให้กับเพื่อนเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ eyes ก็คือปรับดวงตาค่ะ ต่อมาก็มีโหมด Pro นะคะ โหมด Panorama โหมด Night โหมด HDR นะคะ แล้วก็มีโหมด Sticker นะคะ แล้วก็ Continue Shot นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นการถ่ายภาพที่เรากดปุ่ม ชัตเตอร์ค้างไว้นะคะ แล้วก็ สามารถเลือกได้ว่า นี่ภาพก็จะออกมาเป็น stack แบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าเราต้องการภาพไหน ภาพไหนเป็นภาพที่ดีที่สุดที่เราถ่ายมาได้ อาจจะเหมาะกับการถ่ายวัตถุที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ต่อมานะคะมาในส่วนของกล้องหน้ากันเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ก็เพียงแค่ปัดลงนี้ก็สลับมาเป็นกล้องหน้าได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มนี้ก็ได้นะ เพียงแค่ปัดลงมานี่ก็เป็นกล้องหน้าได้นะคะ ส่วนกล้องหน้านะคะเขาก็จะนี่เลยนะคะเขาจะ สลับมาเป็นเซลฟี่ให้เลยนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะ ตรงรูปฟันเฟืองก็เป็นการตั้งค่าภาพถ่ายที่เราต้องการถ่ายนั่นเองนะคะ และตัวนี้ความพิเศษของเขานะคะ คือแฟลชจากกล้องหน้านั่นเองนะคะ ที่เป็นเหมือนเป็น soft light นะคะ ที่มีการปรับได้ถึง 3 ระดับนะคะของสำหรับแฟลชกล้องหน้านี่ ปรับให้ สำหรับใครนะคะที่ถ่ายภาพแล้วไม่ได้อยากได้แฟลชจ้ามากนะคะ ก็ ปรับมาที่ ลำดับที่ 1 เลยนะคะ หรือเราต้องการแฟลชที่แบบแรงหน่อยนะคะ ก็ปรับความเข้มแสงได้ถึง 3 ระดับเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ต่อมาก็เป็นเอฟเฟกต์ สีต่างๆนะคะ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของกล้องหลังนะคะ ก็มี selfie focus นะคะ ก็คือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะคะ ก็สามารถปรับ beauty ได้ด้วยเนาะ แต่ว่าสามารถปรับได้แค่ โทนสีผิวนะคะ แล้วก็ color นั่นเองนะคะ ต่อมาก็มีการ ใส่สติกเกอร์เข้าไปได้ด้วยนะคะ เป็นลูกเล่นอีกหนึ่งอย่างของกล้องหน้านะคะ มีเสียงด้วย นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นอ้าว <laughs> อันนี้เป็นอุ๋งนะคะ เป็นเสียงอุ๋งอุ๋ง ปิดเสียงก็ได้ แล้วก็มี wide selfie นะคะ ก็คือการ ถ่ายภาพแล้วเก็บภาพด้านข้างได้เพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ เผื่อเราไปถ่ายกับเพื่อนอาจจะไม่ต้องแบบยื่นมือไปไกลมากอย่างนี้เนาะ แล้วก็แบบถ่ายด้วยกันที่แบบโยกไปโยกมาด้านข้างเอานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพตัวอย่างจากการถ่ายด้วย Samsung Galaxy J6 กันเลยค่ะ สำหรับ Samsung Galaxy J6 นะคะ มาในราคา 6,990 บาทค่ะ มีให้เลือกด้วยกัน 3 สีนั่นก็คือสีดำแบบที่นิวถืออยู่นะคะ สีทองแล้วก็สีม่วงนั่นเองนะคะ วางจำหน่ายแล้วที่ร้าน TG Phone ทั่วประเทศค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ นิวก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel TG Phone นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้นิวด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถพิมพ์มาถามพี่หมีได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage TG Phone หรือ Line @TG Phone นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นิวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ